สวัสดีค่ะ ดิฉันขอแนะนำความปลอดภัยในการใช้ก๊าซหุงต้มในครัวเรือน ก๊าซหุงต้ม หรือ แอล พี จี เป็นพลังงานที่ใช้กันเกือบทุกบ้านในการประกอบอาหาร แต่หากใช้อย่างประมาทหรืออุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐาน อาจก่อให้เกิดการรั่ว ไฟลุก และไฟไหม้ร้ายแรง จนถึงขั้นสูญเสียชีวิตได้ สาเหตุของอันตรายจากก๊าซหุงต้ม หนึ่ง สายยางก๊าซรั่วหรือเสื่อมสภาพ แตกกรอบใช้งานเกินอายุ สอง หัวปรับแรงดันชำรุดทำให้ก๊าซรั่วโดยไม่รู้ตัว สาม การปิดเปิดวาล์วไม่ถูกต้อง เปิดวาล์วก๊าซก่อนจุดไฟ หรือปิดเตาแต่ไม่ปิดวาล์วถัง สี่ วางถังก๊าซในที่อับหรืออากาศถ่ายเทไม่ดี หากก๊าซรั่วจะสะสมและติดไฟได้ง่าย ห้า ความประมาทขณะประกอบอาหาร เช่น ตั้งน้ำมันทิ้งไว้จนลุกไหม้ แล้วก๊าซยิ่งทำให้ไฟลุกลาม วิธีใช้ก๊าซหุงต้มอย่างปลอดภัย ใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานมอกทั้งถัง สายยาง และหัวปรับแรงดัน ตรวจสอบสายยางก๊าซอยู่เสมอ หากเสื่อมสภาพให้เปลี่ยนทันที อายุใช้งานไม่ควรเกิน สามถึงห้า ปี เปิดวาล์วก๊าซหลังจากจุดไฟเตาแล้ว และเมื่อเลิกใช้ควรปิดวาล์วที่ถังก๊าซทุกครั้ง วางถังก๊าซในที่โล่ง อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่วางในห้องครัวปิดทึบ หากได้กลิ่นก๊าซรั่ว ห้ามจุดไฟหรือกดสวิตช์ไฟฟ้า ให้รีบปิดวาล์ว เปิดประตูหน้าต่าง และเรียกช่างตรวจสอบ มีถังดับเพลิงติดบ้านไว้ใกล้ครัวเสมอ เผื่อเหตุฉุกเฉินด้วย สรุป ก๊าซหุงต้มไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว หากเรารู้จักใช้อย่างถูกวิธี ตรวจสอบอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ และไม่ประมาท จะช่วยให้ทุกคนในครอบครัวทำอาหารได้อย่างปลอดภัยและสบายใจค่ะ ด้วยความปรารถนาดี สร้างสรรค์และกำลังใจ